พาสามสาวเฮามาสาน้ำเหือ แม่ปะบู จะมาหยังแม่ปะบู ไม่หยัง ไปสิได้ป่ะ อึ๊บโอ้ยอ้าวสาสาเข้านี้เดี๋ยวเดือแต่สองคนสองคนไว้บอสามลำนี่ โอ้สบายมาก ไม่รวยรวยขามไรบอยรวย ไอ้รวยขามไรบอมาติ ไอ้รวยยานไอ้รวยยานบ่ต้องขามมาเด้อ อ้าวโอ้ เก่ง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 เจ้าในตกน้ำไปเด้อลักกี้เด้อไอ้รวยเด้อ เห็นบ่หนีมือกันนั่นบ่ พี่น้อง มาสาน้ำเหือ เหือบริคีกับว่าน้ำเขาเนาะ ไอ้รวยตกได้ดูตกได้มามาไปขามเบื่อนั่นไปไปขามโซนนั่น
ไม่เกี่ยวว่าไปได้หรือว่าไปได้หรอ
ไอ้แจ็คสิไปใส่มือนี้คือเฮ็ดแต่งตัวหล่อแท้ ฮะ ไปนอนใส่
ไปนอนอยู่เพื่อนภาษา
โอ้
สามหมื่นกับเบิร์ดดอกเนี่ยเลยได้จะบ้าแบบ
เบิดเบิดเบิด ให้กำลังใจแม่ปะบูกับสาวนิด
พอกำลังแจกต้องแม่กาแฟ
แม่นบอกเออขึ้นไปสิให้กินดอกกาแฟเฮ็ดเอาเองเด้ออย่างหยังก็เฮ็ดเอาเด้อ เนาะ วิวสวยงาม มื้อนี้อากาศแจ่มใสมื้อนี้ ความแข็งแรงของแม่ปะบู อย่าไปอย่าไปเด้อเจ้าในโต๊ะเด้อแม็กเด้อ
ตะกี้มาเด้อ
เจ้าในเหือสิหนีบขาเลยหั่น
เออจะไปอยู่สวนเพื่อเด้อแม่
ทะรวยทะรวยปัญหาทางนะ
ยังมาทางนี้กันใช่ไหม
โอ้บักลักกี้เห็นยังได้หั่น ลักกี้เห็นยังลักกี้ มันมีแนวเห็นนะหั่นบูเอามารวยรวยรวยเหือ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 
เอาเอาขามาตกขามาสิ
เหือเหือมันอยากออกจากกันหั่นเด้ ตายไอ้แจ๊คตกนะลูก แม็กใส่สีแดงขึ้นขืน คนมันรอเนาะเฮ็ดจังได้ก็รออ้าวอ้าวตกไหนแม็ก ผู้ที่แขวออกแล้วได้หั่น อย่าได้
มาเนี่ยนะกี่ เย็นใจว่า
ข่อยจ้อยเลยเด้ข่อยบ่ได้อ้วนได้ไดข่อยลงเดี๋ยวข่อยจ้อยข่อยออกกำลังกายเดี๋ยว เออข่อยออกหน่อยเดียวข่อยกระโดงหน่อยเดียวเจ้าได้ข่อยออกหลายข่อยก็จ้อยหลาย จะสิเอาเหือดำไหนพองาม
แม่อ้วนอยู่สองคน
Yeah, look, I am Jesus.
อย่าโหลดเด้อเนี่ยมันห่างให้โหลดเด้อ แม่แดนใกล้เพื่อนนะ
Did you actually think I'm jumping?
เมื่อกี้ให้ยังดู มันมียังไงนี่มันหอมยังไง
เห็นกระป๋อมยังมาจาก
มันหอมยังไง
อ้าวลักกี้ก็มาซวยแม่บูอ้าวซอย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 ลักกี้ด้วย สองไอ้น้องเพิ่นไปใช้กับไปน้ำจะเป็นโพด
Give me that soy. Here I am. That was so cool.
อ้าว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  โอ้มาเก่งแท้แจ็คดึงได้
เพื่อนนี่พระด้วยลูก แม่กระแจกเกิดในพระแต่นะ
โอ้ยตอนหักกันตอนหักกัน บูตอนเขาหักกันบู
แม่มาต้อง
มาตอนพิษกันโอ้ยไอ้อินเอ้ยเฮือนบ้านแตกแสลกขาด
คิดกันได้เหรอ
ตอนนี้ฮักกันเนี่ย
หักกันเหรอบอเป็นยังคือหักกันตอนนี้
ดีกันเนี่ย
มีกันเลย
แม่ของตาย
<laughs> แม่นบอ
เอาวิธีด่ามาใหม่ๆเลยอีพี่ผ่า
ของตายมา
มันสา
Yeah, look at this.
แค่ไหนมันเลยเนาะค่ะ โอ้ตีต้นถึงว่าเมื่อเราได้
บรรยากาศ สดชื่นแจ่มใส เอาสาสาสิเป็นกำลังใจให้ อาสบายดีไหมปะบู
สวัสดีจ้า
โอ้เออแม่ถ้าตากแบบนี้เดี๋ยวมันดีเนาะ
แล้วมาจะเอาครูมาอีกอันหนึ่ง
นิดเขากล่องตัวนี้งามเว้ย ไอ้รู้ว่าอย่าลงมามันเปื้อน
น้าต้นด้วย
เอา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  แม็กเออน้องขึ้นไปเลยแม็ก
เรียนจะได้อีกแล้ว นั่นนี่ค่ะ
แม็กมันแม็กจะสิตกเลยมันเปื้อนได้หัน ตกเด้อตกเด้อ เบิ่งสามไอ้น้องเพิ่น
ตากีมากาแล้วน่ะ
สามไอ้น้องเพิ่นสามไอ้น้องเพิ่นเอ้าเอ้า เอ้าลักกี้ก็ไอ้รวยมาเนี่ยเอ้า บูเดี๋ยวเบิ่งถารวยบูพวกเพิ่นเก่ง แม็กแม็กระวังตกเด้อลูกเด้อ แหมพี่น้องมันว่าซาน้ำเฮือ เอาไปจังไดไปจังได
ใต้
ไปจังได
นี่มือกัน
จะได้คือไหหนีมือเออเบื้องนั้นมันเดือมตา โอ้
ตะกี้เอ้ยตะกี้มาหนอนให้แม่ดู ไอ้แม่หนอนแม่หนอนมาหนอนให้แม่ในตะกี้เอ้ย มาหน่อยให้แม่ได้ลูก
โอ้
นี่จะว่าเขาเหยียบเนี่ย
อ่าหมอหนวดประจำหัวปะขอได้นี่พี่น้อง หมอหนวดที่รอที่สุดยิ้มแน่หมอหนวดหันยิ้มแน่
ยังไงดอดบ้าง
แม็ก พี่หนาวเบิ่งหมอหนวดหันโอ้หมอหนวดรอเป็นรอไม่จะได้บาบูเขาคือรอแถบูเนาะ ใส่สีแดงแห้งรอ
กินเขาก็จะเสื้ออย่างเดียวไม่มีเขียว
มันมีแขนยังรอเหรอ
มันไม่แข็งดอกแล้วมีแข็งแห้งสิดอกค่ะ
อืม
มันข่วยเลย
เป็นแวมไพร์ได้พอเขียวจ้ะ
โอ้กัดมันเป็นไม่พายเลยเนี่ยโอ้กัดไอ้จิ๊กตัวเดือดออกค่ะ
จะแจ็คเสือจะ
อืม บรรยากาศอากาศดีดีแดดแจ้งสว่าง โอ้ตั้งทาเฮาเนาะบูเนาะหาแนวปลูกใส่เนาะ ให้ไปสวนผักเนาะสวนบักแตงสวนหยังเนาะให้ลูกค้าเก็บกินได้ตามสบายใจเนาะ
เออบีบบีบเออมีเห็น
อ้าวมาต่อรวยเมปะบูบ่านี่ อ๋อหมอหนวดคนนี้สิได้ให้ติ๊บได้นี่บู
จักน้อยก็ไปหาไป
มีแห่มีแห่มีแห่
เจ้าอยากกินหยังจะบอกเขาเดี๋ยวเด้อพอเด้อใครอยากจะกินเด้อ
บอก
อ้าว
เฮ็ดเอง
โอ้เฮ็ดเองเป็นสบ่
บ่อยากเฮ็ด
เพิ่นอ้ายเพิ่นเฒ่าแจ๊กอยู่ตั้งเฮือน
ไปเรียกเครื่อง
ไปเลือกเครื่องเราสิไปเที่ยว
สวนไปสวนไปสวนทำเรียกเครื่อง มีแห้งที่หญิงกำลังมีแห้ง
ไอ้ด้วยคือมาหูไทยด้วย
ช่างมาเป็นนางเมืองไรนะมันหงเมือง
เราบาปข่อย ข่อยจ้อยแล้วนี้ จะออกกำลังกายหน่อยจะได้จอยหน่อยนะไม่หน่อยเนาะ
ลักกี้
ไกลลาย
ลักกี้ พี่จ้า
โอ้ลักกี้
นี่ไอ้บอกว่าสิบดาวแล้วคือ
อืม
ลักกี้แล้วหน่อยลักกี้แล้วหน่อยสนองตอนนี้ ตอนนี้เข้ากับตั้งไหนละ
เอาลักกี้แล้วพันใหญ่ไอ้ด้วยแล้วพันหน่อย เอาไอ้ด้วยไปจะได้คือสันแนวนั้น
หนาว ลักกี้ก็เป็น
สันคนในที่ดู
ใส่ผ้าห่มแล้วก็เศร้า ใส่ผ้าห่มแล้วเหรอใส่ผ้าห่มให้ได้
แต่ผม
แล้วก็เศร้าด้วย
แม็กก็มาสวยซะเฮ้ออ้าวแม็กสู้ๆแหมได้เวียกได้งานได้ดินี่
เนี่ยตัวเนี้ย ค่อยๆแล้วเจอแม่บู
แม็กใส่สีแดงตัวนี้ขึ้นเป็นขึ้นได้เว้ย พอซื้อได้หลายตัวเด้อพอเด้อเสือแบบนี้เด้อ
พอก่อนพอก่อนใครออกมา
ไม่ได้ว่า
พอก่อนพอก่อน มันบอกเขารถมาโรดมันบอกเขามันบ่มีหน้า
พอเจอว่าสวมแต่ก่อน
เพราะว่าเออมันคุ้งอบเออมันคุ้งเลยเลยฮะ
โอ้โหมัน พอเจอว่าสวมแต่ก่อนไปปากเสกกับว่าสวมกับลูก
ผู้ใด
ตอนพอยังอยู่นี่เด้
โอ้สภาพเหี้ยนี่นี่
เออ
กูเกือบได้
เครื่องก็ไม่เพิ่นก็สะดวกไป ไปถือแก๊สแก๊สเพิ่นก็สะดวกไป
เออขี่รถก็พีตัวเอง
ด้วย
ตัวเองก็มากเลยนะ
อีเพียหนึ่งมากี่รถมาโอ้
เคยขี่รถน้ำบักโศกเธอเดียว
เรื่องว่า
แป้วยังวัดตอนนั้นวะ
แล้วพี่เด็ก
เคยไปเธอเดียวนะแต่มันก็บ่ได้ขี่ไว้แล้วล่ะ
พี่จนมือ
พี่ไม่ไหว
โอ้สนิทเพิ่นเพิ่นเพิ่นกินเหล้ากินเบียร์หลายบ่น่าเพิ่นซิวขึ้น
มันจะเป็น
บ่แม่นดอกพักผ่อนบ่เพียงพอแม่นบ่ แม็กอย่าเฮ็ดนะแม็กอย่าเด้อด้วยเด้อลักกี้เด้อตกเด้อตกเด้อย่อบ่ได้ดอกถ้าเขาไปย่อซอยจะมันหนีมือฮะนะ
นี่หลานได้บนจับ
ที่อยู่ทางค่ะ
มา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 
อะไรบ้าง
รู้สึก
เราบอกใครล่ะ ขายป่ะ
ยังยังบ่ขาย
โอ้ไม่เห็นว่าราคาเท่าไหร่
ยืนอยู่ในเวลา นำมันจะอยู่กลาง
กว่า ถ้าถือโลกอะไรเหรอ
สมอง
แต่
อ๋อสามสาวสิลงเรือหาหักบ่นี่ <laughs>
เขาแล้วค่ะ
แน่ เขาแขกเด้เราอยู่อยู่ ไปไปไปคืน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 เบิดนี่แหละ
บ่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 ต้องขึ้นเด้อ
อยากกินกระโพดข้าวเหนียวเนาะ
มองเขาเดียว
ไอ้ลักกี้ ไอ้ด้วย ไอ้ด้วยเปียกเลยเห็นหรอบ่ ไปไปไปพอแล้วพอแล้วคืนคืนคืน ลูกค้ามาแล้ว แล้วจะให้ผู้ชายเขาลงมาซาบ่นี่
ว่าสับข้าวข้าวข้าว มาเลย
มันมันมีคนปูสาดปูแพร่อิสระบ่
เต็มมะนาว
เออสะไพเดี๋ยวเราอยู่อยู่
แม่สะออน
พูดเบาเรื่องคืนทารากิเบาเรื่องคืนทารากิไปก่อนหมู่ล่ะ ไม่พ่ายก็เพื่อนนะคือวงมอสมกันเถอะเว้ย
เขาย้อนมาโซ่ขึ้นมาหามาเพื่อมาวันนี้วางเพียงวางมาเลย เขาว่าสัตว์ไปกลาง
โอ้ยลักกี้ตกเด้อลักกี้เด้อ
เพื่อนมันจะขวดเยอะท่าเนี่ยตอนนี้มันก็หยุดมาสิเอาเพื่อนน้ำหัวเพื่อน
ตกใจมากตอน ก็อันนี้เต็ม
มันยังไหนเงี้ย อะไร ถ้าหูเลยแล้วพ่อเออดาถ้าหูเลยแล้ว
สิมีหยังกันเด้เนาะ สิมีหยังเด้เนาะ
บอกห่างกัน